ระวังถึงยุคที่ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงค่าของใช้จะกลับมาแพงขึ้นอีก และนั่นก็หมายความว่าแม้แต่คนอเมริกันเองก็เตรียมจ่ายแบรนด์รองเท้าไนกี้เตรียมประกาศขึ้นราคาแน่สัปดาห์หน้ารีบไปซื้อให้ทันสัปดาห์นี้นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ระวังถึงยุคที่ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงค่าของใช้จะกลับมาแพงขึ้นอีก และนั่นก็หมายความว่าแม้แต่คนอเมริกันเองก็เตรียมจ่ายแบรนด์รองเท้าไนกี้เตรียมประกาศขึ้นราคาแน่สัปดาห์หน้ารีบไปซื้อให้ทันสัปดาห์นี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ Nike Incorporation ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตแบรนด์รองเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้ากีฬาไลฟ์สไตล์เสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบอกแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าขึ้นราคาขายรองเท้า Nike แน่นอนนะฮะนี่เราทำไลฟ์กันในวันนี้ศุกร์ที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ยังมีเวลาเสาร์ที่ตามเวลาในอเมริกานะครับสำหรับแฟนๆที่เป็นชาวอเมริกันหรือคนไทยที่อยู่ในอเมริกาที่ฟังรายการนี้อีกเพียงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับแล้วสัปดาห์หน้าขึ้นราคาแน่ Nike ประกาศเลยว่าขึ้นราคารองเท้าไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬารองเท้า แต่ก็มีบางอย่างไม่ขึ้นนะครับทีนี้รองเท้าที่เขาจะขึ้นราคาเนี่ยครับรวมไปถึงพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเอาจัดอย่างนี้ก่อนเฉพาะในกลุ่มประเภทเสื้อผ้าและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับชุดกีฬาไม่รวมรองเท้านะฮะตรงนี้จะขึ้น สองถึงสิบ ดอลลาร์สหรัฐโดยภาพรวมนะครับถ้าเขาว่าจะขึ้นเท่าไหร่รู้ไหม หกสิบหกบาทขั้นต่ำ สามร้อยสามสิบ บาทขั้นสูงโอ้โหขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเนี่ยอันนี้ขึ้นภาพรวมนะฮะและทีนี้อันนี้คือในกลุ่มเสื้อผ้ากับอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้ากีฬานะครับทีนี้ในส่วนของรองเท้ากีฬาเป็นไง รองเท้ากีฬาไลฟ์สไตล์ของ Nike นะเขาก็ประกาศเหมือนกัน ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มีราคาขาย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะหรือขายกันคู่ละ สามพันสามร้อย ถึงคู่ละ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะฮะขึ้นราคาเหมือนกันนะฮะ จะขึ้นเฉลี่ย ห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือขึ้นอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทสำหรับราคารองเท้าที่ขายตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือมีราคาตั้งแต่ สามพันสามร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย อันนี้ขึ้น ห้า ดอลลาร์ แปลว่าไงเสื้อผ้าก็ขึ้น accessory ก็ขึ้นรองเท้า กีฬาของ Nike ในช่วงราคานี้ก็ขึ้นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีพวกรองเท้าประเภทเกรดแพงของ Nike ที่เป็นไลฟ์สไตล์นะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคู่เนี่ยนะฮะหรือเกินกว่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ อันนี้ขึ้นแพงเลยนะฮะขึ้น สิบ ดอลลาร์เลยนะครับหรือขึ้นคู่ละ สามร้อยห้าสิบ บาทโอ้โห นะครับแต่มีอยู่รุ่นหนึ่งจะไม่ขึ้นนะฮะรุ่น Air Force One นะฮะ Air Force One เนี่ยเป็นชื่อของ เครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะแต่มันมี Nike รุ่นหนึ่งเรียกว่า Air Force One เนี่ยซึ่งขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับอันนี้ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะฮะหรือกว่าคู่ละ ห้าพันห้าร้อยสิบห้า บาทนะฮะ Nike บอกรุ่นนี้ไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่มีราคาเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้น คู่ละ สิบ ดอลลาร์ แต่เฉพาะรุ่นนี้ต่อให้มันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ คือตอนนี้ก็ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยไม่ขึ้นครับนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะ และอีกจุดหนึ่งที่ไม่ขึ้นเลยคือรองเท้า Nike สำหรับเด็ก อันนี้ไม่ขึ้นครับ แม่ใจดีนะครับ คุณพ่อก็จะได้ save ตรง save ตังค์เด็กเองก็จะบอกว่ารู้สึกว่าซื้อมาแล้วก็ไม่แพงนะครับ พอไปตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เอ๊ะ แล้วทำไมด้วยเหตุอะไรต้องขึ้นล่ะครับนะฮะ คือถ้าฟังเหตุผลจาก Nike Incorporation โดยประธานเจ้าที่บริหารก็คือนายเอเลียตฮิลเขาบอกงี้ครับ เขาให้เหตุผลว่าการปรับราคาเนี่ยเป็นไปตาม seasonal คือฤดูกาล ดูเหมือนจะเป็นเหตุผลที่เรียกว่า nice to say นะฮะนะ สวยที่จะพูด ก็เพราะว่าคงไม่อยากจะไปบอกว่าเหตุผลจริงๆ จริง ๆ แล้วการขึ้นราคาท่านผู้ชม ใครทำมาค้าขายนะต่อให้ไม่ทำมาค้าขายก็รู้ถูกไหมฮะคือต้นทุนมันแพงขึ้นเท่านั้นเองแหละครับ <laughs> ถูกไหมฮะ มันมีอยู่สองอย่างนะครับในหลักของเศรษฐศาสตร์หรือว่าพวกพวกเศรษฐกิจเนี่ย ของแพงขึ้นก็มาจากต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น หรือมาจากอย่างหนึ่งคือความต้องการมันเพิ่มขึ้น ในหลักของเศรษฐศาสตร์หลักเงินเฟ้อกันนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าตั้งแต่ต้นปีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างกับนโยบายเรื่องของภาษีและการค้าของผู้นำสูงสุดของอเมริกาคือโดนัลด์ทรัมป์ ขึ้นภาษีสูงตอบโต้กันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเหตุผลที่ว่า nice to say หรือสวยที่จะพูด ว่านี่ขึ้นก็เพราะว่าเป็นตามไป season นะนะครับ แต่เราเห็นไหมครับว่าอีกอย่างหนึ่งที่ Nike ยอมรับเลยคืออะไรรู้ไหมฮะ กลับไปขายรองเท้า Nike ออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Amazon อีกครั้งหนึ่งในรอบ หก ปี ก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ Nike ยกเลิกเลย ไม่ขายรองเท้า Nike บนแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังอื่นๆ ขายแต่เฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์ Nike ของตัวเอง หรือว่าเว็บไซต์ของ Nike ของตัวเอง แต่ปรากฏว่าคราวนี้นอกจากจะขึ้นราคาขายรองเท้าแล้ว ขึ้นราคาขายเสื้อผ้าแล้ว ยังกลืนเลือดด้วยนะฮะ กลับไปขายบนแพลตฟอร์มของ Amazon e-commerce ยักษ์ใหญ่ของอเมริกา และอันดับต้นๆของโลกและอันดับหนึ่งของโลกซะด้วยซ้ำไป หลังจากที่ไม่เคยขายมาแล้วถึง หก ปี ส่วน Amazon ตอนนี้ออกจดหมายแล้วนะฮะ แจ้งบรรยาแจ้งไปยังบรรดาพวกที่เป็นร้านขายปลีกของ Nike นะฮะ บอกว่า บนแพลตฟอร์มของออนไลน์ Amazon ต่อไปนี้จะมีรองเท้า Nike มาขายอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ขายมา หก ปีเต็มๆความหมายคืออะไรรู้ไหมฮะ หาช่องทางในการขายเพิ่ม นอกเหนือจากขึ้นราคาด้วย เพราะฉะนั้น นักวิเคราะห์เขาพูดกันตรงๆเลยครับ นี่เป็นเหตุผลลึกๆก็คือว่าเป็นผลกระทบจากการขึ้นภาษี นโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีผลกระทบต่อการบริหารจัดการต้นทุนของแบรนด์ใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับ และนี่แว่วๆมานะฮะว่าหลังจากที่ไนกี้นะครับเบอร์หนึ่งของค่ายรองเท้าที่เป็นผู้ผลิตรองเท้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกของอเมริกาขึ้นแล้วเนี่ยจับตายี่ห้อพูม่ากับ Adidas จากเยอรมันขึ้นแน่นะครับโดยเฉพาะสองเจ้านี้แม้ไม่ปฏิเสธ แต่ว่าจะเป็นจะไม่เป็นรายแรกที่ขึ้นราคา การตอบอย่างนี้แสดงว่าขึ้นแน่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวคงจะมีข่าวนี้มาในสัปดาห์หน้ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะฮะ